ใช้ครีมทาฝ้าตัวไหนทำไมไม่ดีขึ้นสักที ใช้มาจนจะท้อแล้วนะ อาการใช้ครีมทาฝ้าแล้วไม่ได้ผลนะคะ มันอาจจะมาจากหลายปัจจัยค่ะ เช่น 1. เราอดทนรอผลลัพธ์ไม่ได้ เพราะปกติแล้วนะคะ การเห็นผลของฝ้าเนี่ยต้องใช้เวลา 3 สัปดาห์ขึ้นไป หรือถ้า 3 สัปดาห์แล้วฝ้ายังไม่จาง ฝ้ายังไม่เห็นผลก็ต้องใช้เวลาต่อเนื่องไปอีก 3 เดือน หรือถ้าใครใช้ต่อเนื่อง 3 เดือนแล้วนะคะ ยังไม่เห็นผลก็ต้องให้เวลาอีก 6 เดือน โอ้โห มันยาวนานขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ และนะคะทางนี้ก็แล้วแต่ชนิดของฝ้าแต่ละคนด้วยนะคะ และปัจจัยที่ 2 ครีมที่เราเลือกใช้นั้นนะคะ อาจจะออกแบบมาไม่ครบทั้ง 3 กลไกเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลผิวก็ได้ ถ้าใครอยากรู้ว่า 3 กลไกมีอะไรบ้าง ไปดูหน้าช่องได้เลยนะ ปัจจัยที่ 3 ไม่ทากันแดด บางคนนะคะ คิดว่าทาครีมรักษาฝ้าแล้วนะคะ จะทำให้ฝ้าจางทำให้ฝ้าหาย แต่ลืมไปว่ากันแดดนั้นนะคะ คือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆ เพราะกันแดดนะคะ สามารถป้องกันทำให้ไม่เกิดฝ้าใหม่ ในระหว่างที่เราดูแลรักษาฝ้าค่ะ ครีมรากโสม TK นะคะ มีสารสกัดนะคะ ของตัวที่สามารถทำให้ฝ้าจาง และเห็นผลได้จริงค่ะ เมื่อใช้ต่อเนื่อง 3 สัปดาห์ขึ้นไป ชื่อว่า Tranexamic Acid นี้นะคะ ยังสามารถให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้าของเรานั้นนะคะ ได้อย่างเพียงพอด้วยค่ะ และนะคะมาคู่กันกับกันแดดตัวนี้เลย เป็นกันแดดที่มีสารสกัดของตัวอาร์บูตินนะคะ ที่สามารถทำให้ฝ้าจางลงได้ ตัวนี้นะคะ SPF 50 PA 4บวกนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ สามารถทาเป็น day cream ได้เลย เกลี่ยง่ายมากนะคะ เซตนี้ต้องเรียกว่าเซตคู่จิ้นค่ะ